Cruise Partnership เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ กลืนน้ำลายก่อนเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ กับเกม Crash Bandicoot ทู Cortex Strikes Back นะครับ ใน part ที่ สิบสอง แล้วนะครับ กับกับผมนะฮะ Domies Gaming นะครับ รับหน้าที่ Crash Game เหมือนเดิมนะฮะ โอเค part นี้เรามาสู้กับบอส Engine แล้วนะฮะ อ่ะ ขึ้นไปเลย ไฟแม่งเลย มาแล้ว โอ้โห นี่มาแบบ โอ้โห หุ่นยนต์ เล่นของหนัก จ้า ต้องเจอกับลูกน้องคนสนิทของด็อกเอ่อคอร์เทกซ์นะคะเอนจินนะ โอ้โห เลือดกี่ขีดวะเนี่ย ห้าขีด โอ้ยเดี๋ยวเอ้ย อะไรวะ อ๋อ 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 มันต้องใช้วัปป้าในการสู้ โอเค ได้ปาเลยต้องใช้วัปป้า วัปป้า โอ้โหเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์ เล่นเลเซอร์กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อืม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 อ่าอ่า โอ้โหโอ้โหโอ้ย เล่นเลเซอร์แบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ บอกไว้ก่อน เอ้ยพังดิ เอ้ยเอ้ยช็อตแล้วช็อตแล้ว เอาช็อตแล้ว อ่า เยี่ยม อืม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 เอาก่อนเลย โอ้ เอ้ย มาใกล้ๆหน่อยดิ โอ้มาแล้วเอาแล้วโอ้โห อุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวเฉียว มาแบบเฉียวๆนะฮะ เอาแล้วช็อตอีกแล้ว บึ้ม เอาแล้วโอเค อุ้ยเออคราวนี้เป็นเออ โอ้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 ย missile missile นี่หว่า missile เหรอ อืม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 โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อบึ้ม โอ้ยมึงก็สายเร็วจังเลยเฮ้ยกูยิงไม่โดน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ๋อ อืม โอ้ยช็อตช็อตแล้วอ้าวไปแล้วอีกหนึ่ง โอเคเหลือไหล่ข้างเดียวตอนนี้ ไหล่ข้างไหนว่าข้างซ้ายโอเค อืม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 โอ้ โอ้อุ้ยโหเล่นแบบแนวนี้เอายังไง ยังไงมันหายไปไหนวะโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเล่นกัมมันตภาพมันเล่นกัมมันตภาพ โอ้ โอ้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 ได้อย่างนี้ใช่ไหมได้ อู้โอนตรงนั้นตรงนั้นอ่า เหลือตรงเครื่องมาอย่างเดียวตอนนี้ โอ้หลบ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 อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วอืมได้อยู่ได้อยู่เต้นเลย อ๋อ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 วับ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 จะเอ๋ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว มาแล้วด่านที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าครับมือสุดท้ายแล้วล่ะโอเคโอ้อันนี้ไฮเทคเลยเว้ย มาบนอวกาศแล้ว <laughs> หน้าบึ้งเลยมึง
I will not ask you again.
กระจอกมากเลยแต่มึงคนเดียวเนี่ย
Crystals!
เออ
Obtain the remaining five crystals, Crash, and bring them to me.
ฮ่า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  เก็บอีกห้าคริสตัลนะครับเพื่อสู้กับ Neo Cortex นะฮะ โอเคตรงนี้มาเล่นด่านต่อเลยครับกับด่านที่ยี่สิบเอ็ดครับ Prison is always ภาษาอังกฤษนี่ต้องแบบสำเนียงต้องได้เลยนะก็มีคริสตัลหนึ่งแท่งแล้วก็เพชรอีกสองเม็ดนะฮะโอเคเล่นเลย ปิ้งปองมาแล้วอืม โอ้โหเดี๋ยวก่อน แค่แค่เริ่มต้นนี่ก็ล้ำแล้วอะอ่ะไปโอ้อากุปิ้งปอง อืมตึงตุ้มเสียเวลาปั่นทิ้งไปเลยโอ้โหตรงนี้ปุ้มโอ้โหเอาทั้งแบนเลยมึงไปเลยไปเร็วเร็วเร็ว อย่าบันอย่าแบนโอ้ยไอ้ไอ้ตัวเฮียเนี่ย โอ้โหวออีเว้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์เหรอไป อืมระวังข้างๆนี่เป็นไฟนะฮะระวังด้วยความร้อนนี่ประมาณร้อยองศา วัดจากสมองกูเองโอเคไปโอ้ โอ้ โอ้ อ่ารอดได้โอ้ยไอ้ไอ้ตัวเฮียเนี่ย ปูเหรอตุ๊บอืมอ่าวับ อืม โอ้โห เอ้ยไปเร็วๆวับโอ้โหระวังอย่าปั่นอย่าปั่นตุ๊บอืม อ่า ตรงนี้ตุ๊บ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 ตุ้มโอเคข้างบน อ่า ใจเย็นใจเย็น โอ้โห อืมเรียบร้อย อ่า ค่อยๆทำลายไปโอเคสิบสองกล่องแล้วตอนนี้ วออีวออีคล้ายๆกับไอตัวกิ้งก่าเนี่ยตัวเนี้ย ฟิวไปเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า วอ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 ตุ๊บ วอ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  เสียงมึงนี่สึมมากเลยอะ วอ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  ตุ๊บเรียบร้อยอืมเอ้ย continue continue checkpoint อ่า โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อย่าอันนี้อย่าเหยียบไฟฟ้าโอ้โหนี่แบบเสียดสีกันแบบอืม ไป ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้มันหุบได้หุบได้อ๋อว้าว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  อ่าหุบหุบหุบไปเออโอ้ตรงนี้ระวังฮะระวัง ไปอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบวอวอวอไป อ่าตรงนี้เออวออีฟิว ไอตรงนี้ต้องหมอบตรงนี้ต้องหมอบนะฮะ ไปโอ้วอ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 อืม รำคาญเสียงมากเลยวอเออรำคาญเสียงตัวเองนั่นแหละไม่ใช่เสียงมันหรอก เออไม่ต้องทำก็ได้นะ เออระวังในโตเว้ย โอ้ตรงนี้เป็นไฟนะครับระวังด้วย วอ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 ตุ๊บอืม อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหไฟฟ้าไฟฟ้าอืม ทำไมจังหวะที่มึงมาใกล้ไฟมึงต้องหุบด้วยวะ กูเหยียบไม่ได้มึงรู้ปะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเครอดรอดรอด เอาเหยียบตุ๊บอืม โอเคคริสตัล checkpoint อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังอากุ อืมอืม อุ้ยหัวกะโหลกอือต้องขึ้นเลยเฮ้ย หัวกะโหลกขึ้นไปก่อนอืม โอ้โหหัวกะโหลกขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ลงดิเออ อยู่ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็รู้โอเคลงมาก่อนลงมาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งไปเล่นขอขึ้นแบบไป checkpoint ก่อนกลัวมันหาย ไป เออ วอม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 เพราะข้างหน้ามันยากมากนะบอกไว้ก่อน อ๋อ ปิ้ว โอเค ฟอุ้ยไอ้ไอ้อะไรวะ อุ้ยมีไฟฟ้าด้วยเว้ยโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้ยอย่าอย่าเหยียบปุ่มอย่าเหยียบปุ่มอุ้ยโบนัสลงไปก่อนว้า โบนัสโบนัสครับโบนัส วับอืม ลง ทุ่มทุ่มเลยทุ่มทุ่มทุ่ม อุ้ยในโตในโตวาบอืมอย่างได้อยู่ อ่า โอเคขึ้นไปฟิว ป๊อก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 อ่ากลับกลับไปกลับไปเมื่อกี้มีกล่องกล่องกล่องล่องหนอยู่ ต้องกลับไปทำลายโอ้ยระวังในโตดิเฮ้ย แล้วกูจะเอาไงกับตรงนี้วะเนี่ย อ่าแน่ฉลาดโดมี่ฉลาดนะ อ่าไปไปอ๋อนี่ไง อืมอืม ป๊อกป๊อก โอเคสองป๊อกอะ ระวังไนโตรระวังไนโตรอันตรายเลยกล่องพวกเนี้ย อืมอืมขึ้นขึ้นขึ้น ปิ๊บปังเป็นลิฟต์เลยนะเป็นลิฟต์อย่างดีนะฮะไฮโซเลย ขึ้นโอเคไปสไลด์เอ้ยถึงไหมเออถึงด้วยโอเคไป โอ้ยเกือบโดนไนโตรอันตรายเลยนะเนี่ยขึ้นไป ไป โอ้ข้างหน้าระวังข้างหน้า โอ้โอ้โหโอ้โหข้างหน้า สไลด์ โอ้โอ้ระวังระวังระวังอะไรอะไรโอ้โหนี่มีตัวดันดันเหรอไปหล่นไป <laughs> ฮ่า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  เออไป งององอมาอีกแล้วไอตัวนี้มาอีกแล้วฮุบฮุบฮุบเยี่ยมตัวอย่างนี้สิ โอ้ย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 โอ้โหพลังมัน พลังช้างสารอืม ไปโอ้ยไปไหลอะไร ไป ฮึบไป อ๋ออืมฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเหรอฮึบเหรอมึง ไปอืม อย่ามาเล่นกับโดมี่กูบอกแล้วไปโอ้ยตรงข้างหน้า แต่ข้างหน้านี่เป็นแบบอย่างกับ catwalk catwalk เหรอไม่กลัวไป ฮึบฮึบเหรอไปหล่นไป อืมโอเค ยังเรายังไม่กลับเรายังไม่กลับเรายังมีที่เหลืออยู่กลับก่อนกลับก่อนอ่าไป ด่านนี้ยังไม่จบ ง่าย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 ๆเอาตก อย่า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 ประมาท ไป หล่นไปหล่นไปปุ๊บมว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 มโอเคฮึบ ฮึบเหรออึบฮึบเอาตก ไม่ ไม่ไหวเลยพวกนี้ อะไร อืมหล่นไปหล่นไป มัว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  ฮึบ ฮึบเหรอฮึบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูได้กูกูกูโอ้โห โหดสัตว์ไหมล่ะมึง กูยังไม่ตกหรอกกูยังไม่ตกมึงมามามาเหรอมาเหรอ ไปกูไม่ตายง่ายๆหรอกกู die hard เว้ย อ่าแคทวอล์ก อืมฮึบ อืม ฮึบฮึบโอ้ฮึบว้าวโอ้โหแปะแต่แต่เลยมึงว้าอ้ออ้อไหนบอกว่า die hard ไงสัตว์ อืมไป อืม ไปหล่นไป อ่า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  มามามาฮึบ ฮึบ ฮึบเหรอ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 ไปหล่นไปเลยมึง วอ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 ไป อืม ตุ่มฮึบฮึบ ฮึบฮึบเหรอฮึบเหรอ ตุ่ม อ้วโอเคครบแล้วอืมไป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 กลับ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  ตุ้ม มันยากไอ้ตรงกลับนี่แหละ ไม่ไม่ใช่หรอก นะ อ่า อะไรขึ้นไป ตุ๊ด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  โอ้โหตรงนี้มึง โอ้โหไม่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 โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวเลยมึง ไป อืม ไป ฮึบ ฮึบเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันว่ะเมื่อกี้กูกระโดดได้ไงวะ เหลือเก้าสิบสี่นะมึงจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ยอ่า หล่นไป อืม ฮึบฮึบฮึบโอ้โอ้ไม่ทันอือตกอีกแล้ว เออมีอากูไหมกูอุ่นใจหน่อย ไป อืม ตุ้ม ไป ฮึบเหรอไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยตัวดีเลยหล่นไป เหลือตรงนี้กล่องเดียวกลับอ่ากลับได้แล้ว ข้างหน้าไม่มีกล่องแล้วหมดแล้ว เออขอยอมโดนหน่อยแล้วกัน โบนัสผ่านไป อ้ว โอ้ตรงนี้ โอ้เดี๋ยว ขึ้นเออต้องอย่างนี้สิวะเออขึ้นได้แล้วไป หัวกะโหลกหัวกะโหลกสกูโรสนะ อืมจะรอดไหมเนี่ยข้างหน้ายากด้วย โอ้ โอ้อืม อืม ไป โอ้ข้างหน้า นายโตระวังนายโตนายโตโอ้ยเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว รุ่ม ถึงกันร้องไม่ออกเลยเมื่อกี้ ว้าวโอ้โหเต็มเต็ม บินเลย เออรอดรอดรอดไม่แดกกูหรอกตรงนี้ อืมอ่าสไลด์ ตรงนี้อ่าสไลด์ขึ้นไปอ้อมอ่า เออโอเคมีอากุตัวหนึ่งค่อยอุ่นใจหน่อย ขึ้นไป สามสิบแปดกล่องสามเก้าสี่สิบอ่า วับอ่าโอเคนายโตนายโต ฮึบฮึบเหรอแหละ เดินเดินเดินวออีวออีเหรอ โอ้ยเกือบอย่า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 โดนในโตในโตวอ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 ตุ๊บ วอวอวอตุ๊บ ตุ๊บโอเค โอเควอโอ้โหอันนี้ลอยอันนี้ลอยมันลอยได้ตุ๊บอืม ข้างหน้าระวังข้างหน้าระวัง โอเคระวังระวัง ตุ๊บ ตุ๊บอืมเพชรอีกหนึ่งเม็ด ตุ๊บ อืมระวังข้างหน้าข้างหน้าวบตุ๊บอืม นี่ไง ตุ้มหกสิบเก้ากล่องครบไหมครบด้วยเยี่ยม เก็บเลยอ่า ครบครบครบเลยอย่างงี้อืม มา ฮึบอืมคริสตัลหนึ่งแท่ง เพชรอีกสองเม็ดอืม อ่ะควักมาควักมาให้เต็มเต็มโอเคเต้นเลยอึบอึบอ้าวอ้าว อ้าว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 วับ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 จะเอโอเค ไปแล้วอีกหนึ่งด่านมาด่านต่อไปเลย Lock it ว้าไม่ใช่คนละล็อกกันนะโอเคมีคริสตัลหนึ่งแท่งกับเพชรอีกหนึ่งเม็ดนะฮะโอเคไปเล่นเลย อ๋อหล่นมาแล้ว เพลงมึงก็รับอีกแล้วมา เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยอะไรโอ้โหมีมีสัญญาด้วยเฮ้ยของเล่นใหม่ขอใส่หน่อยโอ้ใส่โอ้โห โอ้โห ขี่เจ็ตกันเลยเหรอเนี่ยเจ็ตแม่มเลยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวขอขอขอฝึกเล่นแป๊บนึงว้าวอ้าวมันแล้วมึงแคสมึงมันแล้วว้าว แล้วไปไงอ๋อกด อาร์ หนึ่ง ไปเว้ยโอเค แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง ไปโอเคเข้าใจแล้วอ๋อนี่ขี่เจ็ตเว้ยโอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมปั่นเอ่อวัปป้าด้วยนะครับ ไปไปไปมึงบังคับยากว่ะเฮ้ย เอออ๋ออย่าอย่าแหลกดิเฮ้ยเออไปอืม กองกองกองโอ้ยข้างหน้ามีไฟด้วยเว้ยไปเร็ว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 โอ้โห อ๋อ อ๋อไปเร็ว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 ไปโอ้ โอ้ข้างหน้า ทั้งท่อทั้งท่อทั้งไฟโอ้โหเยอะแยะไปหมดข้างหน้าเอ้ยข้างหน้าตัวอะไรวะนั่นระเบิดเหรอ อ่ะไป โอ้ ได้อยู่ checkpoint checkpoint เห็น checkpoint แล้ว เอ้ยอ่ะลงลงเอ้ยกลับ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 ก่อนกลับก่อนโอ้ยไปข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวโดนระเบิดอ่ะ ไปไปซ้ายซ้ายหันซ้ายซ้ายดิเฮ้ย เอาลงลงเอาลงดิเฮ้ยเออซ้าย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 ขึ้นขึ้นเออ ต้องบอกกับตัวเองเนี่ยเฮ้ยอ่า checkpoint ก่อนเลย อ่า checkpoint ข้างหน้ามี ที เอ็น ที ใจเย็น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  ไม่ค่อยถนัดด้วยโอเคเอ้ยเอา ที เอ็น ที ก่อน บอกโอ้ไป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 หันหันซ้ายหันซ้ายสุดตัว ปึ้มโอเค ขึ้นอ่า โอ้โอ้ข้างหน้าลำแสงมีลำแสงข้างหน้ามีลำแสง อ๋อ หันซ้ายหันซ้าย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 ดิเออเออ เอาลงมา ลงลงอ่าไปฟิวไป เฮ้ยข้างหน้าเอ้ย นักบินอวกาศข้างหน้า เอ้ยซ้ายกลับกลับกลับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนท่อลงลงมาก่อนนั่นท่อไฟนะฮะต้องระวังด้วยนะฮะเดี๋ยวโดนไปนี่ไหม้เลยนะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โอ้โหมีไฟฟ้าไฟไฟฟ้าเหรอไฟฟ้าเหรอไฟฟ้าเหรอ เจอกูหน่อยเป็นไงล่ะข้างหน้าไฟฟ้าโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟอุ้ยอุ้ยสายไฟสายไฟ สายไฟใครใครแม่งไม่ไม่ต่อวะเฮ้ยไปเร็วเออรอตัวไป อ่า checkpoint อืม ข้างหน้าทั้งไนโตทั้งระเบิดโอ้โหให้ตายสิ เอาป๊อกก่อนเอาป๊อกเราต้องเก็บกล่องให้ครบด้วยสิบแปดกล่องโอเคไปเร็วเร็วเร็วโอเคป๊อกช่างแม่งเหอะ เก้าสิบสี่ตัวกูหาได้ไม่ต้องห่วงหกตัวเองมาโถ โอ้ยไฟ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 ข้างหน้าไฟ อ่าช็อตช็อตช็อตเหรอกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนไปเดินหน้าทั้งตัวกลับอืมเรียบร้อยกล่องกล่องกล่อง อืมเอาเอาเอาติดติดอีกอ่ะเร็วเร็วเออ ข้างหน้าโอ้ ปิ้งปองโอ้ย checkpoint โอ้ข้างหน้าในโตเพียบเลยเว้ย อ่าไปโอ้ โอ้โห ตอนนี้แรงโน้มถ่วงเราไม่มีนะฮะตอนนี้เป็นศูนย์นะ gravity เป็นศูนย์นะฮะ ต้องบอกกันสักนิดหนึ่งนะครับเรียนฟิสิกส์มาน่าจะรู้กันนะ อ่าโอ้ เกินเกินเอ้ยคริสตัลคริสตัลคริสตัล อ่าอ่าลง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 ก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อนเออไปโอ้ยไฟสายไฟสายไฟขึ้นสายไฟขึ้นโอ้ยเกือบเกือบเอ้ยคริสตัลคริสตัลคริสตัลกลับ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 เอ้ยเดินขวาเดินขวาดิเฮ้ยเออ เออคริสตัล เอ้ยระเบิดระเบิด เกือบเกือบเกือบเอ้ยไฟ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  โอ้โหมีแต่ความไม่ปลอดภัยนั้นเลยเว้ยอ่าเร็วๆใจเย็นใจเย็นอ่า ไปไปแล้วหนึ่งอ่าไปอีก เรียบร้อยไปลงได้แล้วพอขอของออกเรียบร้อย บึ้มสามสิบเก้าได้อีกหนึ่งเมตรอืม เฮ้ยโอ้ยโคตรเหนื่อยเลย เออไป แล้วไป อ่าลงมา เอาเพชรมาอีกหนึ่งเม็ดอืมไอ้คริสตัลดิเพชรอีกแล้วอ่ะเพชรดินี่เนี่ยเขาเรียกว่าเพชรเออเต้นเลยอ้อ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  อ้อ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 วับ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 จะเอโอเค save ดีกว่าวะ part นี้เอาแค่นี้พอนิดนิดหน่อยหน่อยขำๆ สำหรับ part นี้นะครับก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ